ครับทุกคน วันนี้ลุงสงจะพาทุกคนมารีวิวที่พักทับปาลาที่สงขลานะครับ ไปดูว่าบรรยากาศธรรมชาติเป็นยังไงตามลุงสงไปเลยนะครับ เข้าไปนะครับ เป็นทางจากถนนสงขลานาวนาทวีเข้าไปบริเวณสวนสัตว์สงขลานะครับ อันนี้ทางเข้านะครับ สภาพทางเข้า นะครับ ยังไม่มีการลาดยางเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ เป็นชนบทนะครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูเลยนะครับ เราจะผ่านประตูของทับบาลาเข้าไปนะครับ ก็เริ่มด้วยถนนคอนกรีตนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ข้างหน้านะฮะ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ลงทะเบียนก่อนนะครับ จะพา รถไปจอดที่ลานจอดรถนะครับ ตอนนี้เราได้ มีที่จอดรถแล้วนะครับ ก็ นะครับวิลล่าสี่วันนี้นะครับ เราไปจุดที่ลงทะเบียนนะครับ นี่อาคารลงทะเบียนของ ทับบาลานะครับ ทับปาลายินดีต้อนรับนะครับ เราจะไปที่ อาคารพักผ่อนโรงอาหารนะครับ เป็นร้านอาหาร อันนี้สภาพวิวบริเวณ ใกล้ทับบาลานะครับ มีอ่างเก็บน้ำมีภูเขานะครับ จะอยู่ใกล้สวนสัตว์สงขลานะครับ เขาบอกว่ามีปลาตัวใหญ่มากเลยนะครับ มี บริการพายเรือคายักด้วยนะครับ วันนี้ผมยังไม่ใช้บริการนะครับ กอล์ฟ สำหรับรับส่งแขก พักกันเลยนะครับ วันนี้เราพักที่วิลล่าสี่นะ เขาจัดสวยได้สวยงามนะครับ ธรรมชาติ มีต้นไม้ร่มรื่นนะครับ อยู่บนเนินเขาเล็กน้อย มีในเขตบ้านพักนะครับ ตามผมไปเลย นี่บรรยากาศเช้าๆเลยนะครับ ที่เห็นข้างหน้าเป็นสวนยางนะครับ เป็นสวนยางบนเนินเขา นะครับ เดี๋ยวเราแวะไปชมวิวข้างทางกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเนินเขานะครับ อยู่ข้างทาง โอ้ยมีสนามมีวัวตาม สนามสมวัวเลี้ยงวัวนะครับ พื้นที่เลี้ยงวัว ของชาวบ้านนะครับ จะถึงแล้วนะครับ วิลล่าสี่ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับ เราดูสภาพประตูนะครับ เข้าไปข้างใน นะครับ เราเดินไปดูก่อนนะครับ โอ้ยบรรยากาศสวยครับ โอ้มีสระน้ำด้วย เห็นไหมครับ เราอยู่บนอ่างเก็บน้ำมีสระน้ำ นะครับ มีที่นั่งเล่น นะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ นั่งตกปลาได้สบายเลย มีเสียงหมาด้วย ของชาวบ้านใกล้ๆนะครับ มาจุดเด่นดูจุดเด่นของที่พักนะครับ ฝา บุตกแต่งด้วยไม้มะพร้าวนะครับ ไม้มะพร้าว นะครับ ทั้งหมดเลยด้านนอกบุด้วยน้อยไม้มะพร้าว นะครับ มุงจากนะครับ มุงจาก สองชั้นนะครับ หลังคามุงจาก เนี่ยฮะหลังคามุงจากนี่ด้านบนนะครับ ถึงแล้วห้องพักครับ เราจะเข้าไปในห้องนะครับ ไปดูห้องว่าเป็นยังไงนะฮะประตูไม้ขัดแบบโบราณ ถึงแล้วนะครับ ห้องพักของเราเดี๋ยวเปิดเข้าไปดูเลยนะครับ เปิดเข้าไปเลย อ่านะครับ เราเปิดเข้าไปเลย ห้องใหญ่โตนะครับ สีสันสวยงามอันนี้เปิดไฟอยู่นะครับ สีสันสวยงาม ไปที่โต๊ะพักผ่อนนะครับ มาดูการอำนวยความสะดวกของโรงแรมนะครับ นะมีทีวี นะครับ เรียบร้อยเลย มี Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ ที่นี่ Wi-Fi เรียบร้อยเลย ไปห้องน้ำกันนะครับ โอ้ห้องน้ำประตูแบบโบราณนะครับเอาผลักออกไปออกไปนะครับ นะครับ มันต่างระดับนะครับ ห้องน้ำกว้างมากเลยครับ มี double shower สามารถอาบน้ำพร้อมกันได้นะครับ มีโอ่งแบบโบราณ นะครับ ที่ตากผ้า อ่างล้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันว่าเป็นยังไงนะครับ กันนะครับ ห้องส้วมว่ารีสอร์ทนี้ห้องส้วมเป็นยังไงนะครับ ก็ใช้ไม้ม่านนะครับ ไม่ได้ใช้ประตูนะครับ ข้างในห้องส้วม เป็นแบบชักโครกนะครับ เป็นแบบชักโครก นะครับ มี สายชำระเรียบร้อยนะครับ นั่งสบายสบาย ข้างนอกกันนะครับ นอกห้องพักว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับ โอ้ มีแขกคุณลูกค้ากำลังนั่งชมวิวอยู่ดีสระน้ำนะครับ ก็โอ้นั่งจิบกาแฟแบบชิลๆเลยนะครับ จิบกาแฟแบบชิลๆเลย ครับ เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศดีครับ เงียบ เงียบสงบ
เงียบดีเหรอครับ
เงียบสงบ
เขาเรียกอะไรครับที่นี่
นะทับปาลาสงขลาครับ
อ๋อทับปาลาสงขลานะครับ นะครับ
มาแล้วนะคะของทัพพราเป็นคั่วข้าวยำค่ะ
วันนี้อะไรครับ วันนี้ข้าวยำ
คั่วข้าวยำนะคะ
แกงคั่วข้าวยำครับ
ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวดูข้าวยำกันนะครับ
เย็น
ข้าวยำป่าที่ทับปาลานะครับ เป็นข้าวสีดำ เดี๋ยวเราจะชิมข้าวยำป่ากันนะครับ ว่ารสชาติเป็นไงนะครับเดี๋ยวลุงสงจะชิมแล้วนะ วันนี้ชิมข้าวยำเปล่าๆก่อนนะครับ ที่ผสมแล้ว
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อืม รสชาติก็อร่อยแบบข้าวยำนะครับ แต่ต้องเพิ่มน้ำบูดูอีกนิดนึงครับ อร่อยดีครับ อร่อยดี ลองอีกคำนะครับ
ต้องบอกด้วยว่ารสชาติเป็นไงไม่ให้รสชาติเหมือนข้าวยำคนไม่เคยกินเราจะรู้ได้ไง
อืม รสชาตินะครับรสชาติ หวาน เผ็ดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีรสปลากลิ่นปลากลิ่นข้าวยำ นะครับ อร่อยดีครับ ผู้สนใจทุกคนนะครับที่สนใจจะชิมข้าวยำป่านะที่ทับปาลาก็แวะมาพักกันที่นี่เนี่ยได้นะครับ ก็สั่งอาหาร ข้าวยำป่านะครับ แล้วก็ สามารถชิมได้นะครับ อยู่ที่ ใกล้สวนสัตว์สงขลานะครับ ใกล้กศน นะครับ ที่ทับปาลารีสอร์ทนะแวะกันมาได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สบายสบาย